ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ไม่เคยได้กินปลาไม่เคยกินเบ็ดฉันเลย เฮ้ย ตกปลามาตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่ได้ปลาเลยสักตัว แล้วคืนนี้เราจะกินอะไรล่ะเนี่ย ให้ตายสิวิ่งให้ฉลามแดกแม่งเลย มาแดกกูทีฉลาม เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม Cee Zaa ครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม Play Together ครับเกมนี้เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่คุณผู้ชมเปิดได้ยังไม่นานนะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าเกมนี้เว้ยขออนุญาตนะครับแม่งโคตรสุดนะต้องใช้คำว่าแม่งโคตรสุดนะคุณผู้ชมนี่คือเกมที่ดีที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมบอกเลยว่ามันยอดมากๆฮะมันยอดยังไงคุณผู้ชมรู้จักเกมที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้หรือว่าเคยเล่นเคยได้ยินไหมฮะผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินมาบ้างแหละเนาะฮะไม่ว่าจะเป็น Animal Crossing ครับ Fall Guys นะครับนะ Minecraft Mini World ไฮ ดอท ไอ โอ นะฮะเนี่ยฮะทุกเกมที่ผมกล่าวไปครับมันรวมกันอยู่ในเกมนี้เกมเดียวเว้ยเออจริงๆคุณผู้ชมเราสามารถเป็นอะไรก็ได้หรือว่าทำอะไรก็ได้ในเกมนี้นะครับนะยกเว้นเรื่องผิดกฎหมายนะทำได้แต่ถูกกฎหมายนะครับไม่ใช่ จี ที เอ นะ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวเกมแบบคร่าวๆให้คุณผู้ชมดูกันนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศภายในเกมก่อนก็แล้วกันเนาะว่ามันสุดยอดมากจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นกราฟิกอ่ะคุณผู้ชมดูสิฮะดูสิฮะอันนี้เป็นเมืองนะฮะนะเวลาเราเริ่มเกมอะฮะสร้างตัวละครอะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะเข้ามาภายในเกมนะครับนะเราจะมาเกิดตรงโซนนี้คุณผู้ชมดูดิดูดิดูสิฮะมีทุกอย่างฮะมีแคมปิ้งมีโรงเรียนนะเราจะไปเรียนหนังสือหรือไม่เรียนก็ได้ฮะเออเป็นไงฮะโคตรสุดนะครับนะเราจะไปตกปลาไปขึ้นชิงช้าสวรรค์เล่นหรือทำอะไรก็ได้ครับภายในเกมนี้ครับคุณผู้ชมอยากได้เพื่อนสักคนนะฮะหรือว่าจะไปจีบสาวนะครับนะเราก็ไปเลยฮะอ่าดูฮะอ่าเราก็กดไปที่ตัวละครเขานะครับนะอันแน่ ผู้สาวคนนี้คือใครกันนะครับนะเราก็สามารถทักทายเขาได้นะครับนะหรือว่าจะเป็นข้อความสำเร็จก็กดตรงนี้ฮะเออข้อความสำเร็จนะครับนะแล้วก็กดแบบทักทายเขาสวัสดีจ้ายังไง เวลาเราจะไปบ้านเราเนี่ยฮะถ้าเราไม่กดโทรศัพท์นะฮะกดคำว่ากลับบ้านเนี่ยเราก็สามารถขึ้นรถไฟใต้ดินไปได้เลยครับผมโอเคงั้นไปบ้านผมกันครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบ้านผมนะครับนะ
Five minutes later.
อ่าถึงแล้วครับผมอันนี้ไม่ใช่บ้านผมนะผมอยากให้คุณผู้ชมจดจำบ้านหลังนี้ไว้ให้ดีนะครับนะและทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบ้านผมกันครับ นี่ถึงแล้วครับอันนี้คือบ้านผมครับ
บ้านผมครับบ้านผม
เป็นกระดาษลังโง่ๆเว้ยแต่มันไม่ใช่แบบที่คิดอันนี้มันคือบ้านโดเรมอนเออพอเข้าไปเนี่ยมันจะกว้างขวางใหญ่โตมากครับผมนี่เป็นไงฮะสุดยอดไปฮะมีตู้ปลาด้วยอ่าฮะมีเตียงนอนนะมีโคมไฟเก้าอี้แค่นี้เองครับผม ทีวีตู้เย็นก็ไม่มี พอดีผมไม่เน้นบ้านไงฮะช่วงนี้ฟาร์มเงินอยู่ครับต้องการจะซื้อชุดนั่นเองนะเดี๋ยวให้ดูตู้ปลานิดนึงฮะไอ้ตู้ปลาตรงเนี้ยคุณผู้ชมเราสามารถตกปลาแล้วเอาปลามาเลี้ยงได้เว้ยเออมันดีขนาดนี้เกมแบบสุดยอดอะสุดยอดมากฮะอันนี้สัตว์เลี้ยงเรานะนะเจ้าหมูน้อยเนี่ยโอ้โหเจ้าหมูน้อยตัวเหม็นแล้วอะเดี๋ยวผมพาเจ้าหมูน้อยไปทำ quest ไปอาบน้ำก่อนนะครับนะโอเคเรากดโทรศัพท์ฮะแล้วก็กดไปยังพาซ่าครับมันก็จะ warp เรานะครับไปที่จุดเริ่มต้นเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ มาแล้วจ้าอ่าทีนี้เราพาเจ้าหมูน้อยไปอาบน้ำฮะอ่าไปร้านสัตว์เลี้ยงนะครับอยู่ตรงนี้ปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวผมปั่นจักรยานไปดีกว่านะครับนะอ่าจะได้ถึงเร็วๆฮะปั่นจักรยานแบบปล่อยมือด้วยอ่าเป็นไงล่ะปั่นธรรมดาแบบว่าโลกไม่จำนะครับนะปั่นแบบระยำก็แล้วกันครับผม พี่ <laughs> เรียนอีกแล้วนะฮะนะเอออ่ะทีนี้เราก็พาเจ้าหมูน้อยไปอาบน้ำครับอาบฟรีนะแล้วก็เขียนบอกอยู่นะครับนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในโรงเรียนดีกว่านะว่าโรงเรียนเนี่ยเขาเรียนกันแบบไหนครับสำหรับเกม Play Together นะครับนะอ่ะโอเคไปกันครับนี่ครับเราปั่นจักรยานมาถึงหน้าโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะอันนี้ผู้ช่วยครูใหญ่นะครับสวัสดีครับคุณครูครับพอดีผมเพิ่งมาเรียนครับผม ฮู้เด็กชาย Cee Zaa แกมาสายอีกแล้วนะรีบเข้าไปเรียนเลยไปโอเคครับครูครับงั้นเดี๋ยวผมเข้าไปเรียนก่อนนะครับไว้เจอกันตอนเย็นครับผม ปั๊บพอเข้ามาในโรงเรียนแล้วใช่ไหมฮะคุณผู้ชมฮะเราสามารถเป็นได้ทุกอย่างครับในโรงเรียนนี้ครับแม้กระทั่งครูใหญ่คุณผู้ชมนี่ดูสิฮะโดยการใช้เงินครับผมถูกแล้วครับเราจะใช้เงินยัดใต้โต๊ะนะครับเลื่อนจากตำแหน่งครูเป็นครูใหญ่นั่นเองทุยไม่ใช่ <laughs> ผมแซวเล่นนะครับนะอ่าอันนี้มันเป็นกฎภายในเกมฮะใช้เงินเก้าร้อยเหรียญนะฮะในการเป็นครูใหญ่นะครับนะแต่ถ้าเราต้องการจะเป็นครูเป็นอย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องใช้เงินฮะสามารถเลือกได้เลยครับเป็นครูเป็นนักกีฬาเชียร์ลีดเดอร์นักเรียนน้องใหม่นะครับนะทุกตำแหน่งจะมีเขียนบอกหมดเลยครับอย่างเช่นอาชีพนักกีฬานะครับนะนักกีฬาเนี่ยฮะนอกจากจะตั้งใจเรียนแล้วนะฮะยังเป็นคนดังในโรงเรียนอีกด้วยนะเออนะงั้นผมเป็นนักกีฬาแล้วกันนะครับอยากเป็นคนดังครับผม <laughs> อ้าว เลือกตัวปุ๊บเข้าเรียนไม่ทันครับก็ติด F ไปเลยครับผมได้มาสามบาทได้ตังค์ด้วยนะเออโรงเรียนนี้ดีไหมฮะคือมาเรียนแล้วได้ตังค์ด้วยอ่ะเอออ่ะขอใหม่แล้วกันนะครับช่วงพักเที่ยงนะครับโอเค ไปไปกินข้าวกับเพื่อนที่โรงอาหารดีกว่านะครับโรงอาหารอยู่ตรงไหนเนี่ย
A few moments later.
โอเคถึงโรงอาหารแล้วครับเพื่อนบอกหิวจังเลยหิวจังเลยเราลองซื้อไหมฮะซื้อกินไหมอ่ะสามารถซื้อกินได้นะครับนะเนี่ยฮะดูสิครับโอ้โหข้าวโรงเรียนนี้แพงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สลัดผักยี่สิบสามเหรียญเลยอะซุปเห็ดสิบห้านะครับนะพาสต้ามะเขือเนี่ยยี่สิบสามนะครับโอเคผมซื้อพาสต้ามะเขือก็แล้วกันนะครับนะโอเค อ่าทีนี้เราก็เอาพาสต้ามะเขือเนี่ย ไปปาใส่หน้าเพื่อนฮะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ผมล้อเล่นนะทุกคนนะผมล้อเล่นนะครับนะเรากดกินไปงำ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 กินให้หมดกินให้หมดอ่าเพื่อนเลิกพักเที่ยงแล้วฮะเราตามเพื่อนไปก็แล้วกันนะครับนะเพื่อนครับต่อไปเรียนอะไรเหรอรอด้วยสิอ้าวเออพาสต้ามะเขือยังไม่หมดอีกแฮะมาสักครู่นี้อ่ะอันนี้ห้องอะไรห้องคณิตศาสตร์โอ้ my god ผมอยากจะบอกว่าผมโง่คณิตศาสตร์มากครับผม <laughs> เฮ้ยเรียนคณิตศาสตร์จริงดิรอนะครับนะอันนี้พักเที่ยงยังไม่หมดไงครับต่อไปเรียนอะไรวะคณิตศาสตร์จริงเหรอเนี่ยไม่อยากเรียนอ่ะเราไม่เก่งเลขเลยอ่ะเหมือนกันเลยครับผม เราก็ไม่เก่งเหมือนกัน เฮ้ยไม่อยากเรียนคณิตศาสตร์อ่ะลุงนี้เลือกครูดีกว่านะนะอยากเป็นครูพอเป็นครูเราจะได้นั่งตรงนี้ฮะแล้วก็ให้การบ้านเด็กๆไงเออวันๆไม่ต้องทำอะไรฮะให้แต่การบ้านเด็กดีไหม <laughs> โอเคครับเรียนคณิตจริงด้วยน้ำตาแทบไหลครับอีกสิบวิโอ้คุณผู้ชม ผมอยากตัดช่วงนี้ออกไปเหลือเกินนะผมโง่คณิตมากแล้วนะ <laughs> โอเค โอเคมาแล้วครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องสองบวกสองเป็นห้าถูกต้องแล้วบ้าไปเลย โอเคอันนี้ยังเบสิกอยู่ฮะเด็กอนุบาลนะครับนะอ่ะโอเคเรารีบตอบดีกว่านะนะหกบวกแปดเป็นสิบสี่ครับผมโอเค อ่าเราได้อันดับที่เก้าถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนะติดหนึ่งในสิบเนี่ยอ่ะครับไปไปไปข้อต่อไปข้อที่หกเออสองบวกหนึ่งเป็นสามสามเจ็ดเจ็ดสิบสิบเอ็ดเออเอาโอ้ยคิดช้าแล้วเกินอายเด็กนะเนี่ย ผมตัดช่วงนี้ทิ้งก็แล้วกันอายนะครับคุณผู้ชม โอ้โหคณิตศาสตร์ผมได้เกรด C น้ำตาแทบไหล <laughs> คนอื่นก็ได้ A ไว้ ทำไมผมโง่ขนาดนี้ <laughs> บางคน A บวกอีกต่างหากเอาแหละคุณผู้ชมฮะผมลืมบอกคุณผู้ชมไปเลยครับว่าทริคในการตอบนั้นง่ายมากๆฮะหากเราตอบผิดใช่ไหมฮะเรากดแม่งทุกช้อยเลยเว้ยมันจะถูกเองฮะแล้วมันไม่โดนลบคะแนนด้วยเว้ย โรงเรียนนี้มันดีจริงๆนะนะแต่ห้ามมาตอนกลางคืนนะครับพอมาตอนกลางคืนปุ๊บเราจะเจอซอมบี้ครับเพราะฉะนั้นซอมบี้มันจะกัดเราได้เออนะนะโอเคเราเรียนแค่นี้พอแล้วฮะครับต่อไปห้องสมุดนะไม่เข้าครับโดดเรียนครับผมผมจะพาทุกคนโดดเรียนครับ <laughs> ชัวร์มากนะครับนะถ้าตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถไปเล่นแบบ map แบบ ไฮ ดอท ไอ โอ ได้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู Fall Guys ดีกว่านะครับแบบ Fall Guys ฮะกดเกมปาร์ตี้มาครับโอเคไปเริ่มกันเลยครับผมรอจับคู่แป๊บหนึ่งนะมาแล้วครับทุกคนได้คู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศภายในเกมคร่าวๆนะครับนะผมจะรีบแนะนำส่วนอื่นด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานเกินไปเนาะโอเคนะครับนะอันนี้ก็เป็นมินิเกมครับแบบ Fall Guys นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เวลาเราตกเนี่ยไม่ตายฮะตกก็จะไปเริ่มใหม่จนกว่าเวลาหมดถึงจะตายนะครับโอเคปุ๊บมันจะแข่งกันไปเรื่อยๆคุณผู้ชมจนเหลือสองคนสุดท้ายนะครับนะโอเคนะฮะแล้วก็เหลือสองคนสุดท้ายเนี่ยก็จะคัดว่าใครจะได้ที่หนึ่งก็ใครได้ที่หนึ่งคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมข้ามส่วนนี้ไปเลยเนาะไปดู map ไฮ ดอท ไอ โอ บ้างดีกว่านะครับนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางเข้ามินิเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับมินิเกม ไฮ ดอท ไอ โอ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับนะสำหรับเทคนิคการเล่นกับเพื่อนๆนะครับจะบอกว่าเทคนิคก็คงไม่ได้นะครับนะเอาเป็นว่าเก็บความรู้ก็แล้วกันนะครับเราจะเล่นกับเพื่อนได้ไงฮะให้เรากดพร้อมกันกับเพื่อนนะครับนะมันไม่มีแบบว่าชวนเพื่อนเข้าปาร์ตี้อ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องกดพร้อมกันกับเพื่อนนะครับนะสมมติ play ตรงนี้ใช่ป่ะอ่านับหนึ่ง สอง สามปุ๊บกดพร้อมกันกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับนะแต่ก็ไม่ขนาดแบบว่าพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะอาจจะมีคาดเคลื่อนกันบ้างห้าวิสิบวิอะไรแบบนี้ครับมันก็แล้วแต่ว่าจับคู่ได้ไวหรือช้านะครับนะถ้าจับคู่ช้าอาจจะทันนะคุณผู้ชมเห็นเลขห้องตรงนี้ไหมเมื่อสักครู่นี้ฮะเมื่อสักครู่นี้มันขึ้นอยู่นะครับเลขห้องแปดอะไรแบบนี้นะครับถ้าได้เลขห้องเดียวกันเนี่ยโอเคคุณได้เล่นกับเพื่อนแต่ถ้าคนละเลขห้องก็เสียใจด้วยนะครับนะค่อยกดเริ่มใหม่กับเพื่อนอีกครั้งอะไรแบบนี้นะครับโอเคอ่ะมีเวลาสิบแปดวิครับ กำลังจะเลือกซอมบี้ใครจะได้เป็นซอมบี้เดี๋ยวๆๆผมตามเขาดีกว่าเผื่อผมเป็นซอมบี้นะ <laughs> ผมจะได้งับมันเลยผมจะได้งับมันเลยนะฮะแต่ถ้ามันเป็นผมก็ซวยนะนะเดี๋ยวนะจำไว้ก่อนใครมั่งวะใครมั่งวะอ๋อตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยชิปแล้วผมเป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ของใจเกินไปผมรีดีกว่า ผมรี cooldown สิบห้าวิฮะผมเป็นอะไรอะเอเหรอ อ่ะเป็นเอก็ได้วะ เฮ้ยซอมบี้อยู่ไหนวะ ซอมบี้อย่ามาทางนี้นะ แอร์กระดึบกระดึบกระดึบไปกระดึบไปโอเคผมรีผมรีเป็นไรวะเป็นไรวะ เป็นกระสอบเป็นกระสอบโอเค เนียนอยู่นะคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมเห็นแดงๆนะฮะไอ้แดงๆเนี่ยฮะมันคือซอมบี้นะนะมันจะเห็นผมว่าห้ามโดนซอมบี้กัดโอ้โหเพื่อนโดนไปแล้วหนึ่งฮะ เฮ้ยเฮ้ยหน้าจอกระพริบสีแดงแสดงว่ามันอยู่ใกล้เรานะครับผมว่าตรงนี้น่าจะเนียนนะได้อยู่นะครับนะ แบบว่าอารมณ์เอ้าผมกดผิดไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหเป็นไรล่ะ คอนเทนเนอร์ไอ้บ้าเขารู้หมดใหญ่ขนาดนี้ใครมันจะไม่รู้วะโอ้ยขึ้นปิงอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอรีแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยไปตรงอื่นเว้ยเออเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นซอมบี้ใช่ไหมฮะโอเค เฮ้ยเฮ้ยไปตรงอื่นดี ไปตรงอื่น เฮ้ยซอมบี้เต็มไปหมดมันมาแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมรีแป๊บนึงฮะโอเคเป็นไรวะเป็นไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวปิงขึ้นโอเคถังขยะได้อยู่ใครเอาถังขยะมาตั้งด่านฟ้า ถ้าผมเป็นซอมบี้เนี่ยผมกัดถังขยะเลยนะเฮ้ยเหลือสามคนคุณผู้ชมสองคนสองคนคุณผู้ชมเห็นไหมสองคนสุดท้าย เห็นใช่ไหมครับ เฮ้ยอย่านะเว้ยเฮ้ยโดนปะวะโดนปะวะ ไอ้ไอ้มันเห็นผมแล้วมันงับผมตายแล้วเนี่ยพอเราตายเราจะกลายเป็นซอมบี้งับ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 ไปไล่กัดเหลือคนสุดท้ายไก่คือซอมบี้นี่หรือเปล่านี่ตีไปโดนไหมฮะหากมีคนอยู่ใกล้แถวนี้ฮะเออต้องเห็นเรดาร์แน่นอนเรดาร์แบบไหนวะ สำหรับมินิเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับนะแต่ก็มีอีกเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ตกปลาอะไรแบบนี้นะผมจะมาพูดถึงในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับนะเฮ้ยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่ไม่มีเคยเจอเลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะอันนี้คือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายนะครับนะ เฮ้ยหมอนี่มันเก่งว่ะแอบเนียนนะนะได้ตังค์ด้วยนะคุณผู้ชมได้ยี่สิบสามบาทนะครับโอเคนะครับนะก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ Play Together อันนี้มาแนะนำเกมแบบคร่าวๆนะฮะนะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย